คุณผู้ชมครับ ท่ามกลางสายลมอันเป็นเอกลักษณ์และสภาพอากาศที่คาดเดายากของฟิลิปไอซ์แลนด์ ศึกออสเตรเลีย MotoGP 2025 ได้เปิดฉากขึ้นพร้อมกับความหวังเต็มเปี่ยมของแฟน ๆ เจ้าถิ่น ทุกสายตาจับจ้องไปยังนักบิดหนึ่งเดียวผู้เป็นความภาคภูมิใจของพวกเขา แจ็ค มิลเลอร์ เสียงเชียร์ดังกึกก้องไปทั่วทั้งสนาม สะท้อนความคาดหวังที่ฝากไว้บนสองบ่าของฮีโร่ผู้นี้ และแล้วในรอบฝึกซ้อมแรกของเช้าวันศุกร์ มิลเลอร์ก็ได้ตอบสนองต่อเสียงเชียร์นั้นอย่างสมบูรณ์แบบ เขากระชากรถพราแม็กยามาฮ่าคู่ใจ ทะยานขึ้นสู่อันดับหนึ่งบนตารางเวลาด้วยเวลา 1 นาที 28.281 วินาที เฉือนเอาชนะอเล็กซ์ มาเกส ที่ตามมาเป็นอันดับ 2 ไปเพียง 0.036 วินาทีเท่านั้น เสียงโห่ร้องแสดงความยินดีจากแฟนๆ ชาวออสเตรเลียดังกระหึ่ม ราวกับได้รับชัยชนะในรอบสุดท้าย มันคือช่วงเวลาแห่งความสุขและความหวังที่ถูกจุดประกายขึ้นอย่างเจิดจ้า แต่ชัยชนะในรอบซ้อมครั้งนี้มีความหมายที่แท้จริงอย่างไร มันเป็นสัญญาณแห่งการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของแจ็ค มิลเลอร์ในบ้านเกิด หรือเป็นเพียงภาพลวงตาที่สร้างขึ้นเพื่อเอาใจแฟนๆ เจ้าถิ่น นี่คือคำถามสำคัญที่เราต้องเจาะลึกลงไปในเบื้องหลังของตัวเลขบนตารางเวลา ในโลกของ MotoGP รอบฝึกซ้อมไม่ได้เป็นเพียงการทำความเร็ว แต่คือสมรภูมิแห่งการ set up รถ และที่สำคัญที่สุดคือ การจัดการยาง ซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญที่จะตัดสินผลแพ้ชนะในวันแข่งขันจริง เมื่อเราวิเคราะห์เบื้องหลังเวลาที่เร็วที่สุดของมิลเลอร์ เราก็ได้พบความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จนั้น ใน MotoGP แต่ละทีมจะได้รับยาง soft ในจำนวนจำกัดสำหรับใช้ตลอดสุดสัปดาห์ การตัดสินใจใช้ยางชุดใหม่เอี่ยมหนึ่งชุด เพื่อทำ Glory Run ใน FP1 หมายความว่ายางชุดนั้นจะไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีกในรอบ Qualify หรือการแข่งขันจริง และนี่คือสิ่งที่มิลเลอร์ทำ เขาเป็นนักบิดเพียงคนเดียวใน 10 อันดับแรก ที่เลือกเปลี่ยนยางชุดใหม่ทั้งหน้าและหลัง เพื่อลงไปทำเวลาในรอบสุดท้ายของ session ในขณะที่คู่แข่งคนสำคัญอย่างอเล็กซ์ มาเกส เลือกใช้กลยุทธ์ที่รัดกุมกว่ามาก เขาเปลี่ยนจากยาง soft ที่ใช้แล้วเป็นยาง medium ใหม่ที่ล้อหน้า แต่ยังคงใช้ยางหลัง medium ชุดเดิมตลอดทั้ง session ยิ่งไปกว่านั้น สภาพอากาศที่คาดเดายากอันเลื่องชื่อของฟิลิปไอซ์แลนด์ยิ่งทำให้การเดิมพันครั้งนี้มีความเสี่ยงสูงขึ้นไปอีกด้วย เพราะการสิ้นเปลืองยางชุดที่ดีที่สุดไป อาจส่งผลร้ายแรงหากสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงกระทันหัน สำหรับนักวิเคราะห์ผู้คร่ำครวญ การเคลื่อนไหวนี้จึงมีกลิ่นอายของการแสดงที่คำนวณมาอย่างคำนึงจิตเพื่อเอาใจแฟนๆเจ้าถิ่น แม้จะสร้างช่วงเวลาที่น่าประทับใจได้สำเร็จ แต่มันก็ต้องแลกมาด้วยต้นทุนทางกลยุทธ์ที่คู่แข่งของเขาไม่เต็มใจจะจ่ายตั้งแต่เนิ่นๆ ในสุดสัปดาห์การแข่งขัน เมื่อการฝึกซ้อมตลอดทั้งวันศุกร์สิ้นสุดลง ความสำคัญไม่ได้อยู่ที่ผลงานในแต่ละ session อีกต่อไป แต่เป็นผลเวลารวม ซึ่งจะเป็นตัวตัดสินว่านักบิด 10 คนแรกที่จะได้สิทธิ์ผ่านเข้าไปรอในรอบ Q2 โดยอัตโนมัติคือใคร การเข้ารอบ Q2 ได้โดยตรงถือเป็นข้อได้เปรียบมหาศาล เพราะนั่นหมายถึงการการันตีตำแหน่งสตาร์ทใน 12 อันดับแรก และหลีกเลี่ยงความเสี่ยงจากการต้องไปต่อสู้ในรอบ Q1 ที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน และนี่คือความจริงอันน่าตกใจที่แฟนๆ ของมิลเลอร์ต้องเผชิญ แม้จะเริ่มต้นวันอย่างสวยงามด้วยการเป็นผู้นำใน FP1 แต่เมื่อรวมผลเวลาตลอดทั้งวัน แจ็คมิลเลอร์กลับร่วงลงไปจบในอันดับที่ 13 ผลกระทบที่ตามมานั้นชัดเจนและเจ็บปวด มิลเลอร์พลาดการเข้ารอบ Q2 โดยตรง และจะต้องลงไปเหนื่อยอย่างหนักในรอบ Q1 ซึ่งมีความเสี่ยงสูงที่จะไม่ได้ตำแหน่งสตาร์ทที่ดีพอสำหรับการลุ้นโพเดียมในบ้านเกิด จากความรุ่งโรจน์ชั่วขณะในตอนเช้า กลับกลายเป็นความผิดหวังในตอนบ่าย นี่คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนของเรื่องราวที่เต็มไปด้วยอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงซึ่งดูเหมือนจะกลายเป็นส่วนหนึ่งในเส้นทางอาชีพของเขาไปแล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันศุกร์ที่ฟิลิปไอซ์แลนด์เป็นเหมือนภาพจำลองขนาดเล็กที่สะท้อนปัญหาใหญ่ในอาชีพของแจ็คมิลเลอร์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ นั่นคือความไม่สม่ำเสมอ การตัดสินใจทุ่มเททรัพยากรยางทั้งหมดเพื่อความสำเร็จเพียงชั่วครู่ใน FP1 คือภาพที่สะท้อนตัวตนของเขาได้อย่างชัดเจน คือความเร็วระดับอัจฉริยะที่เปล่งประกายเจิดจ้าเป็นครั้งคราว แต่บ่อยครั้งกลับขาดการมองการไกลเชิงกลยุทธ์ที่จำเป็น ต่อการยืนหยัดในตำแหน่งผู้ท้าทายแชมป์ได้อย่างสม่ำเสมอ ดังที่แฟนๆ หลายคนมักจะเรียกเขาว่าแจ็คมิลเลอร์เก่งอีกแล้ว เสียดายจังที่เขาไม่ค่อยสม่ำเสมอ อย่างไรก็ตามในสุดสัปดาห์นี้มีปัจจัยสำคัญที่อาจเป็นโอกาสทองสำหรับเขาอย่างแท้จริง เมื่อนักบิดตัวเต็งและอดีตแชมป์ที่สนามนี้หลายคนต่างต้องพลาดการลงแข่งขันพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นมาร์คมาเกส ยอเก้มาติน และมาเวริกบินยาเลส ซึ่งต่างก็ต้องถอนตัวจากอาการบาดเจ็บ ในวันที่ไร้เงาของคู่แข่งคนสำคัญ นี่คือโอกาสที่ดีที่สุดที่มิลเลอร์จะลบฝันร้ายและคว้าชัยชนะต่อหน้าแฟนๆ ในบ้านเกิดได้หรือไม่ หรือสุดท้ายแล้ว แรงกดดันมหาศาลจะทำให้เขากลับไปอยู่ในวังวนเดิมอีกครั้ง ทุกสายตาจะต้องจับจ้องไปที่ผลงานของเขาในวันเสาร์อย่างไม่กระพริบตา เรื่องราวของแจ็คมิลเลอร์ในวันแรกที่ฟิลิปไอซ์แลนด์คือบทละครที่ครบรส ตั้งแต่การเริ่มต้นอย่างวีรบุรุษใน FP1 ตามมาด้วยข้อคงขาทางกลยุทธ์การใช้ยาง และปิดท้ายด้วยความจริงอันน่าผิดหวังที่นำเขาไปสู่ความท้าทายใหญ่ในรอบ Q1 วันเสาร์นี้จะเป็นบทพิสูจน์ที่แท้จริง ว่าความเร็วอันน่าทึ่งที่เราได้เห็นในตอนเช้านั้นเป็นของจริง และยั่งยืนหรือเป็นเพียงการแสดงที่แลกมาด้วยการเดิมพันด้วยยางชุดใหม่ เขาจะฝ่าฟันอุปสรรคในรอบ Q1 และคว้าตำแหน่งสตาร์ทที่ดีเพื่อปลุกความหวังของชาวออสเตรเลียให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งได้หรือไม่ ข้อมูลจากวันศุกร์บ่งชี้ว่า รอบ FP1 ที่กล้าหาญนั้น เป็นเพียงภาพลวงตาที่ขับเคลื่อนด้วยยางใหม่ ไม่ใช่ความเร็วที่ยั่งยืนในการแข่งขัน วันเสาร์นี้จึงไม่ใช่เรื่องของความหวังอีกต่อไป แต่เป็นการต่อสู้เพื่อจำกัดความเสียหายที่ตัวเขาสร้างขึ้นมาอิงหน้า